สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเที่ยวไปกับออนทุกคนนะคะ
ได้ไรนะได้ไร
คลิปนี้พาทุกคนมาทัวร์วัดไพรพัฒนานะคะวัดหลวงปู่สวงนะคะ
โอ้ยได้แล้วได้ใจแล้วได้ใจคนแล้ว เอาใช้ถุงใช้ถุงเดี๋ยวแตกเดี๋ยวตกแตกใช้ถุง
อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูบรรยากาศกันค่ะ
ใช้ถุงมาใช้ถุงมามาเอาใช้ถุงก่อน
เรามาด้วยรถรางนะคะ เนี่ยรถราง จุดเช็คอินเนี่ยนะคะ เรามาขึ้นรถรางมานะคะ ต้องข้ามฝั่งนะคะ จอดรถที่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็นั่งรถรางข้ามถนนมานะคะ
นู้นไปเข้าร่มมันไปเข้าร่มเอาเหมือนกันอันนี้แม่อันนี้ลูก
อ่าจุดแรกก็มา จุดถวายสังฆทานก่อนนะคะ ชุดละเท่าไหร่จ๊ะ ฮะ เก้าเก้า หยิบอันไหนก็ได้เหรอจ๊ะ อะไรนะ หยอดตู้ อ๋อ หยอดตู้ อ๋อ มันเป็นเวียนใช่ไหม สังฆทานเวียนใช่ไหมคะ อันนี้แหละใหญ่สุดใหญ่ดี สังฆทานเวียนนะคะ ทุกคน เก้าสิบเก้า บาทค่ะ หยอดตรงนี้นะคะ สาธุ
เอาอย่าเพิ่งดู ก็ได้เอาไปเลยเอาตั้งนะโมสามจบก่อน
อ้าว ยกมือ
มาเลยสามจบนะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยกสังฆทานขึ้นเลยเดี๋ยวกล่าวคำถวายก่อนยกขึ้น ว่าตามอิมานิมยังปเต
พันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ สังฆทานรัตนเปรียเชื่อระยะบัตรเปรียอังยังมาจะเปรียขจีมอการังเปลือกตอลำเปือนบาปจนได้สารบตุสารบโสสารบโรคไทยสารบตุสารบไปจนได้ออยวินาศโตสัพพสัตตวินาศติอาเสสโต
พาทุกคนขึ้นมณฑปที่บรรจุสรีระของหลวงปู่สวงนะคะ มาค่ะ พร้อมแล้วไปกันค่ะ ถอดรองเท้าก่อนขึ้นนะคะ คนเยอะมากค่ะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
ยี่สิบบาท
เนี่ยค่ะเป็น มณฑปทำด้วยไม้สักทั้งนั้นนะคะ สวยมากๆค่ะ อ่ามีเขามีทำบุญด้วยค่ะ ร่วมกับเขาเลย สาธุ
ขอให้ทุกท่านนะคะตั้งจิตตั้งใจขอพรปู่นะคะท่านใดจะขอพรอะไรพระองค์ท่านในวันนี้ทุกท่านขอพรด้วยตัวเองได้เลยนะคะขอทุกท่านโชคดีมีชัยนะคะขอให้เจริญสุขยิ่งขึ้นไปนะคะโมทนาสาธุค่ะ ตาคนจะมือไปคำอยากเอาสบายเด้อสบายเจริญ
ใครมีขันห้าขันแปดก็ไป นำมานะคะก็คือชุด อยู่ด้านหน้า อ่าเราก็ร่วมอนุโมทนาไปด้วยเลยนะคะ อันนั้นเป็นสรีระหลวงปู่สวงนะคะที่อยู่ในโรงโรง ใสนะคะ โรงกระจกใสนะคะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ต่อไปนะคะกล่าวคำนมัสการหลวงปู่และคำขอพรว่าตามทีนะคะ อันนี้กัมพูเชียนะคะหลวงตาเดินตามทีเด้ออาภูโน
มหาพุทโธ
มาหิทิโก
มเหติโก หลังจากถวายขันห้าขันแปดแล้วทุกคนก็เดินรอบเดินลอดใต้สรีระนะคะสามรอบพร้อมอธิษฐานนะคะ
เอเตปิโส นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ อันนี้รอบที่สองของเราแล้วนะคะ
มาหิทิโก มหารา
มณฑปนี้นะคะไม้สักทั้งหลังเลยนะคะ สวยมากค่ะแกะสลักไม้สวยมากค่ะ สวยมากค่ะ แกะสลัก ไม้ แกะสลักไม้อ่อน ไม้แกะสลักนะคะ สวยมากๆค่ะ สวยมากๆ อันนี้ถวายขันห้าขันแปดเสร็จนะคะ อันนี้รอบที่สามของครูเปิ้ลแล้วนะคะ ห้ามนำปัจจัยวางบนโลงด้วยนะคะ เขามีคำป้ายบอก เนี่ยเขาพา มีแม่ชีพาทำพิธีนะคะ เราไปออกทางนู้นบ่เราออกทางนี้บ่ โอเค
ก็ไม่เป็นไร
สาธุ ไม่ถ่ายรูปข้างหน้าบนหน้า
เออเราเราออกทางนี้ก็ได้
ถ่ายรูปข้างหน้านิดหน่อยสักรูปไหม อันนี้คือชุดบูชาครูหลวงปู่สวงนะคะ ขันห้าขันแปดนะคะ ชุดละร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะหยอดลงตู้ตรงนี้นะคะนี่ค่ะ ชุดที่ถวายเมื่อสักครู่นะคะ แกะสลักด้านนอกมณฑปนะคะ ละเอียดสวยมาก นะ
ซ้ายซ้ายไปนั้น
หึ
อ่ะคน